สวัสดีครับผมมวยหูเอลิฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิกวันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบลุ้นเอาไปเชียร์กันอีกเช่นเดิมนะวันนี้ไปกันในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกวันของโอม MBK นะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวย นานาชาติรังสิตนะครับช่อง True for You บวกแอปพายทีวีนะครับมวยรักมวยชอบผมคู่ที่1ไปกันเลย คู่แรกนะครับระหว่างเจ้าชนะศึกทีเด็ด99ก็เป็นมวยเพศปอดใหญ่ไปแรงบูสู้ดีนะครับเข่าในเหนียวแน่นวันนี้พวกเจ้าฉลามขาวอเทพสุภานะครับก็เป็นมวยขวานะดักเตะดักแทงนะครับเข่าในมีลูกขวางหน้าฟันศอกนะครับ คู่นี้นะผมชอบมวยเปิดเกมอย่างเจ้าชนะศึกนะครับ แล้วก็คู่ที่2นะทัดววัฒนสุพงศ์ก็เป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดเจาะยางกล้าแลกกล้าสวน วันนี้พบกับเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยก็เป็นมวยเพศสูงยาวนะครับ เดินแทงเดินปั้ม บูดุดันนะครับ คู่นี้นะผมชอบความหนักแรงของเจ้าทัดนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับยอดกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมก็เป็นมวยขวาบูดุดันปั้มรัดฟัดตีเข่าในเหนียวแน่นแต่ว่าเคยพลิกแพ้มาแล้วนะครับวันนี้พวกเจ้าฉายตะวันบุญลันนามวยไทยก็เป็นมวยเพศเตะซ้ายหนักต่อยแรงเข่าในมีลูกคีบลูกขวางหน้าฟันศอกนะครับเคยชนะมาแล้วนะครับคู่นี้นะชอบที่เจ้าฉายตะวันนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการนะครับระหว่างเจ้าชามะนาวราชภัฏอุบลก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเข่าในมีลูกขวางหน้าวันนี้พวกเจ้าซันวันของโอม ก็เป็นมวยเพศเก๋านะครับ ปั้มรัดฟัดตีบูดูดันปอดใหญ่ปลายแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทีมงานมวยวันไฟนะครับส่วนท่านใดนะอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากจะได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับวันนี้ก็จากลาไปครับสวัสดีครับ